นะฮะในบริเวณตรงนี้ทางด้านหน้าร้านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีกล้วยไม้สวยๆนะครับมาวางรอไว้ให้ลูกค้าเนี่ยในพื้นที่ประมาณสองไร่กว่าๆในพื้นที่สองไร่นี่คือเอากล้วยไม้เนี่ยมาวางไว้บนโต๊ะเลยนะแล้วลูกค้ามาก็เข็นรถเข็นช้อปปิ้งเลือกใส่รถเข็นเพราะฉะนั้นจะเป็นอะไรที่สะดวกสบายทางเดินเทปูนคอนกรีตอย่างดีนะฮะมีห้องรับรองเปิดแอร์ไว้ห้องน้ำสะดวกสบาย
ค่ะ ค่ะ
มีเครื่องดื่มบริการท่านที่มาเที่ยวที่แอร์ออคิดเนี่ย มาถึงปุ๊บก็สามารถที่จะชงกาแฟโอวัลตินมีน้ำดื่มแช่ไว้ในลังน้ำแข็งก็หยิบทานก็คือเป็นอะไรที่แบบสไตล์ลูกทุ่งกันเองที่สำคัญมีของเยอะแล้วก็มีครบนะฮะนี่ก็คือจุดขายของ
ค่ะ อา ค่ะ
Air Orchid Supermarket กล้วยไม้นะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่เห็นกันช่วงนี้ของก็จะบานไม่ค่อยทันคือกล้วยไม้เนี่ยจะติดดอกตูมเยอะมากนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในอากาศหน้าร้อนเนี่ยก็เหมือนกับว่ากล้วยไม้จะออกดอกน้อยลงคล้ายๆกับมะนาวออกน้อยลงเป็นธรรมดาแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็พยายามหาของมาให้ลูกค้าจนได้นะครับ
นะคะ เรียกว่าถ้าเกิดลูกค้ามาที่นี่เนี่ยก็ไม่ผิดหวังเลยใช่ไหมคะ
ไม่น่าจะผิดหวังไม่น่าจะผิดหวังเพราะว่าเราก็เกรงใจนะครับมากัน
<laughs> ได้เลยค่ะ ค่ะ
เดินทางแต่จริงๆก็ไม่ไกลมากไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากมาย
ค่ะ เดินทางยังไงคะ
การเดินทางนะครับก็จะสะดวกมากโดยการมาด้วยรถส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
ที่สวนแอร์ออคิดตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายานะฮะประมาณสักสิบหกกิโลจากมหิดลศาลายาครับเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบจากมาจากกรุงเทพมาสวนผมเนี่ยก็อาจจะเดินทางประมาณเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงก็ไม่ไกลมากที่สำคัญแถวนี้ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวเป็นถนนที่มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่ด้วยนะครับมีตลาดน้ำมีวัดให้ไปไหว้พระทำบุญมีหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชม ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยสนใจกล้วยไม้แล้วก็จะมาซื้อได้ ขอบอกว่าราคาไม่แพงเลยใช่ไหมคะ
คือตรงนี้คอนเซปต์นะครับในการทำตลาดของผมคือราคาส่งให้กับทุกคนคุณจะมาซื้อหนึ่งต้นหนึ่งร้อยต้น หนึ่งพัน ต้นราคาเดียวกันหมด
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ตุ๊กตาและรายการกินเพลินเดินเที่ยวต้องขอบคุณคุณเอกมากเลยนะคะที่ให้พาเดินชมกล้วยไม้สวยๆนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้าตุ๊กตายังมีสถานที่ที่น่าสนใจอีกสถานที่หนึ่งอย่าลืมนะคะเดี๋ยวตามตุ๊กตาไปเดี๋ยวตามไปชมรอบๆกันก่อนดีกว่าค่ะ
I love you so. I love you so. I love you so.
Mm. Don't go changing to try to please me. You never let me down before. Don't imagine you too familiar,
ค่ะ เห็นบรรยากาศธรรมชาติร่มรื่นอย่างนี้แล้ว ใช่แล้ว ค่ะตุ๊กตากำลังพาคุณผู้
and I don't see you anymore.
ชมมาอยู่ที่นี่ค่ะ ร้านอาหารบ้านริมบึง นอกจากที่นี่จะมีบรรยากาศร่มรื่นแล้ว
I would not leave you
ยังมีเมนูที่พิเศษด้วยนะคะเดี๋ยวตามตุ๊กตาเข้าไปชมด้านในเลยค่ะ
in times of trouble. We never could have come this far.
คุณผู้ชมคะ ตรงที่ตายืนอยู่เนี่ยสำหรับให้อาหารทั้งเป็ดแล้วก็ปลา
Mm, I took the good times,
ดูสิคะน่ารักจังเลยค่ะ
I'll take the bad times, I'll take you just the way you are. I need to know that you will always be
ค่ะคุณผู้ชมคะ
the same old someone that I knew.
ถ้า ต้องการมุมส่วนตัวแล้วก็ ตรงนี้เลยค่ะ เป็นมุมสบายๆค่ะ
Mm, what will it take till you believe in me the way that I believe in you? I said I love you,
ตรงนี้เป็นมุมพักผ่อนอีกมุมหนึ่งค่ะ
and that's forever. There's a promise from the heart.
ค่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้ตุ๊กตากำลังนั่งอยู่กับคุณอู๊ดเป็นเจ้าของร้านบ้านริมบึงค่ะ
Mm-hmm. I can love you
สวัสดีค่ะคุณอู๊ดค่ะ
any better.
แต่ขออนุญาตเรียกพี่อู๊ดนะคะ พี่อู๊ดคะไม่ทราบว่าตุ๊กตาเห็นบรรยากาศร่มรื่นอย่างเงี้ย
I love you just the
แนวคอนเซ็ปต์ที่วางไว้นี่เป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็บ้านเราอยู่ริมน้ำเรามีต้นไม้อยู่แล้วครับ
ค่ะ
คอนเซ็ปต์เรื่อง
คอนเซ็ปต์เป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ
อ๋อค่ะ แล้วนอกจากนั้นแล้วยังมีบริการในในส่วนอื่นด้วยไหมคะอย่างเช่น
ก็มีห้องจัดเลี้ยงห้องคาราโอเกะ
ห้องจัดอ๋อคาราโอเกะแล้วก็เห็นตุ๊กตาเห็นด้านนอกยังมีซุ้มต่างๆเนี่ยสำหรับเป็นจัดเลี้ยงงานแต่งงานหรือเปล่าคะ
ครับ บริการ ก็เราก็รับครับ
อ๋อรับงานแต่งงานด้วยใช่ไหมคะค่ะโอ้เห็นเมนูตรงหน้าแล้วน่าทานทั้งนั้นเลยอยากให้พี่อูช่วยแนะนำอะค่ะว่าวันนี้มีเมนูอะไรมานำเสนอบ้างอะค่ะ
งานแต่งงานบวช ครับ ได้ ก็ อย่างอย่างแรกเลยนะครับกุ้งเผา
ค่ะ
เพราะที่เมืองนี้เขาเลี้ยงกุ้งเยอะแล้วก็จะมีขนาดใหญ่เราก็เลยใช้กุ้งเผาเป็นหลัก
อ๋อ เป็นหลักเลย
ครับเพราะว่าเราจะใช้กุ้งเป็นหมดกุ้งตายเราไม่
อ๋อค่ะเป็นกุ้งสดๆเลยค่ะ
ครับเรากุ้งเป็นหมด
ทานกับอะไรคะน้ำ
ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
จิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟูดเป็นซีฟูดพิเศษของที่นี่เลยหรือเปล่าคะ
ครับ ก็ เราก็ทำมาเป็นสูตรของเรามานานแล้วเจ็ดปีแล้วครับตั้งแต่เปิดร้านมา
อ๋อค่ะ ค่ะที่นี่เปิดมาเจ็ดปีแล้วค่ะ
ครับ
แล้วเมนูต่อไปล่ะคะ
ก็เป็นทอดมันปลากราย ของเราจะชิ้นใหญ่มาก ปลากรายแท้
อ๋อร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะมีทานกับเครื่องเคียง
จะ ก็น้ำจิ้มของ
ค่ะ มีอาจาดด้วยค่ะ
ครับ จานต่อไปก็จะเป็นแกงส้มปูไข่หน่อไม้ดอง
ปูไข่หน่อไม้ดองค่ะลักษณะพิเศษนี้เป็นยังไงคะพี่อู๊ด
ครับ ก็คือรสชาตินะครับรสชาติเราจะจัดจ้านหน่อย
ค่ะ อ๋อค่ะ
จะเป็นเมนูหลักของเรา
เป็นเมนูหลักเลยค่ะ เมนูต่อไปล่ะคะ
นะ จะเป็นปลาทับทิมห้ารส
ห้ารสทำไมถึงมีห้ารสอะคะ ปกติจะแค่สามรส
มันก็เป็นสูตรของเราก็เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดเรามีครบ
อ๋อสูตร โอ้โหเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านบ้านริมบึงนี้เองนะคะค่ะ
ครับ แล้วอันนี้ก็คือปลาบู่นึ่งซีอิ๊ว
ค่ะ
คือปลาบู่เราก็ต้องเป็นปลาเป็นเหมือนกันเราจะเน้นเพราะว่าที่นี่มันบ่อน้ำปลาเยอะ
อ๋อ ค่ะ
ปลาบู่นี่เลี้ยงไม่ได้คือจะได้ตอนเวลาที่เราวิทย์บ่อเท่านั้นเองเราถึงจะได้เข้ามา เราก็เลยใช้เป็นเมนูหลักเรา
อ๋อ อ๋อเป็นปลาสดๆเลยแนะนำเลยใช่ไหมคะ
คือแนะนำให้มา กับปลาเป็น ครับ เราจะผักไว้หมด
ค่ะ แล้วไม่ทราบว่าที่นี่เนี่ยจะเปิดร้านเป็นเนี้ยเปิดปิดกี่โมงคะ
ก็เปิดสิบเอ็ดโมงเช้าปิดก็ปิดครัวห้าทุ่ม
ทุกวันเลยหรือเปล่าคะ
ครับ
ทุกวันเลย
จะหยุดอยู่หนึ่งวันคือวันจันทร์สุดท้ายของเดือน
อ๋อค่ะ จันทร์สุดท้ายของเดือนนะคะที่สำหรับที่นี่นอกนั้นก็จะเปิดทุกวันเลยค่ะคุณผู้ชม
ครับเปิดทุกวัน
เห็นบรรยากาศตอนกลางวันเนี่ยร่มรื่นอย่างนี้แล้วบรรยากาศตอนกลางคืนเนี่ยก็ไม่แพ้กันเลยนะคะถ้าว่าคุณผู้ชมสนใจที่จะมาทานอาหารที่นี่แล้วแล้วก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะค่ะและสำหรับวันนี้ตุ๊กตาและรายการกินเพลินเดินเที่ยวต้องขอบคุณพี่อูและร้านอาหารบ้านริมบึงมากเลยนะคะที่ได้มาชิมอาหารในวันนี้ขอบคุณนะคะ ช่วงหน้ายังมีสถานที่ที่น่าสนใจสักครู่เดียวค่ะ